สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กินข้าวกับพี่จูนกันนะคะ วันนี้นะคะพี่จูนก็จะมีพวกผัดพริกแกงนะคะ เนี่ยวันนี้พี่จูนจะไปทำงาน ก่อนจะไปทำงานพี่จูนก็ต้องอัดวิดีโอทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าช่วงทำงานแล้วมันไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาที่จะจับโทรศัพท์หรืออะไรต้องเก็บไว้ทุกอย่างนะคะ นี่ก็เลยนี่ วันนี้นะคะก็พี่จูนก็จะมีน้ำแตงโมปั่น น้ำแตงโมปั่นของพี่จูนนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ กินแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำแข็งนิดหน่อย แล้วก็เนื้อแตงโมเยอะๆนะคะ อันนี้ก็จะมีข้าวจานโตนะคะ กับผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงไก่ใส่ใบคะน้าใส่ก้านคะน้านะคะ เยอะๆอร่อยค่ะทานด้วยกันค่ะ ซื้อมาเป็นถุงนะคะ ไม่มีเวลาทำเอง ไอพริกน้ำปลาก็แบบกระทัดรัดมาก <laughs> ฉีกเลยค่ะ ใส่เลยนะคะ กินเค็มได้เป็นโรคไตกันป่ะ เดี๋ยวนี้นะคะทุกคนสามารถสั่งอะไรได้สะดวกสบายนะคะ มีทั้งแอป มีทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งอำนวยความสะดวกไม่จำเป็นต้องออกไปเที่ยววิ่งตะลอนตะลอนนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ รีบแต่งตัวให้เสร็จแล้วก็โทรสั่งแอปไปเลยค่ะ สั่งแอปแล้วก็พอแอปมาแล้วอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วก็ทานเลยอะ อร่อย ค่ะ พริกแกงใต้เผ็ด อร่อย พริกมาเป็นช่อๆ บรรยากาศดีมากเลย ลมเย็นดีมากเลยค่ะ รอบๆ ดูเหมือนไม่เผ็ดแต่เผ็ด ค่อยๆแบบ พี่จูนกินช้านะคะทุกคน พี่จูนกินกว่าจะเสร็จข้าวจานหนึ่งพี่จูนกินเป็นชั่วโมง งั้นเวลาอัดวิดีโอนะคะมันจะนานมาก ไม่ใช่กินไม่หมดนะคะกินหมดแต่ต้องใช้เวลา แต่เวลาอัดวิดีโอมันจะอัดยาวไม่ได้นะคะ memory มันจะเต็ม เผ็ด เผ็ด พบกันใหม่คลิปหน้านะคะว่าพี่จูนจะเอาอะไรมาทานนะคะทุกคนนะ รีบกินรีบไปทำงานแล้วก็ขยันลงคลิปยังไม่ได้ลงคลิป3วันแล้ววันนี้เพิ่งลงครั้งแรกนะคะมัวยุ่งแต่อยู่กับงานนั่นแหละค่ะถ้าทำงานไม่มีเวลา พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ